สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับครูสุลักษณานกสวนค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะไม่ใช่คลิปสอนในรายวิชาของครูนะคะแต่ขออนุญาตเป็นคลิป CANVA for Education นะคะสำหรับเพื่อนครูผู้ร่วมอาชีพของเรานะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากคุณครูกดไลค์นะคะกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มดูกันเลยนะคะเชื่อว่านะคะคุณครูหลายๆท่านนะคะน่าจะเคยใช้เว็บไซต์ Canva canva dot com นะคะหรือ canva dot com นะคะอันนี้คือหน้าเว็บไซต์และตอนนี้ครูล็อกอินเข้าใช้งานในฐานะผู้ใช้ทั่วไปนะคะ เครื่องมือตรงนี้นะคะคุณครูจะเห็นว่ามันมีเครื่องมือประมาณนี้นะคะและสิ่งสำคัญก็คือเราติดตัวลิขสิทธิ์หรือตัวโปรที่เป็นรูปมงกุฎตรงนี้ค่ะเนื่องจากว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะในการใช้งานเนาะหรือว่านะคะมันอาจจะติดตรงนี้เช่น เราเลือกเทมเพลตหรือแม่แบบมานะคะรูปบางรูปมีลายน้ำหรือมีลิขสิทธิ์แล้วก็มีโลโก้ CANVA ติดมาตรงนี้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะคะมีตัวโปรติดมาตลอดรวมทั้งการบันทึกต่างๆด้วยนะคะการบันทึกก็จะติดตัวลิขสิทธิ์หรือตัวโปรตรงนี้นะคะ แม่แบบบางอย่างเนาะเราก็ไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามันติดในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยที่มีตัวมงกุฎตรงนี้นะคะถ้าครูเลือกเข้ามาใช้งานเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่าติดลิขสิทธิ์นะคะแบบนี้เนาะแต่ว่านะคะเราในฐานะครูผู้สอนและเราใช้ในการศึกษานะใช้ CANVA for Education นะคะวันนี้ครูเลยมาแนะนำว่าเราจะลงทะเบียนเพื่อใช้ในการศึกษา ได้อย่างไรนะคะที่จะปลดล็อกตัวโปรต่างๆนะคะและเข้าใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยครูได้สมัครตัวโปรไปเรียบร้อยแล้วนะคะสมัครในฐานะครูผู้สอนเรียบร้อยได้รับอีเมลยืนยันเรียบร้อยนะคะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะในการที่ได้รับอีเมลยืนยันแล้วก็เข้าใช้งานได้แล้วนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาครูทุกท่านนะคะไปลองสมัครเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวครูออกจากระบบตัวนี้ในฐานะผู้ใช้งานทั่วไปก่อนนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองเข้าใช้งานนะคะเดี๋ยวครูจะเข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ CANVA หรือ CANVA เนี่ยแหละค่ะแต่เราจะใช้ตัว Education นะคะพิมพ์แบบนี้เลยค่ะคุณครู ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม นะคะ slash education ค่ะ อ่ะแบบนี้นะคะเพื่อใช้ในการศึกษานะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับครูตรงนี้ค่ะคุณครูกดสมัครตอนนี้เลย กดเข้าไปนะคะ เขาจะให้เลือกว่าเราจะสมัครสมัครแบบไหนนะคะสมัครด้วยอะไรนะวันนี้ครูจะสมัครด้วย Google นะคะ ครูก็เข้าสมัครเลยนะคะ เข้ามาเสร็จจะถึงหน้านี้ค่ะปลดล็อกแพ็กเกจการศึกษาของเราได้ฟรีเห็นไหมคะนี่แหละค่ะเราก็กดรับการยืนยันตอนนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกรอกข้อมูลของเราเข้าไปนะคะ กรอกข้อมูลเบื้องต้นของเราเข้าไปนะคะ อีเมลก็คืออีเมลที่เราเข้าใช้งานเมื่อกี้แหละค่ะชื่อโรงเรียนใส่ไปได้เลยนะคะคุณครู เว็บไซต์โรงเรียนนะคะไม่บังคับถ้ามีใส่เข้าไปได้หรือคุณครูจะไม่ใส่ก็ได้นะคะเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อค่ะ ต้องมีเอกสารเพิ่มเติมนะคะอันนี้ให้คุณครูอัปโหลดเอกสาร นะคะเอกสารอะไรบ้างที่ควรอัปโหลดเช่นบัตรข้าราชการนะคะหรือว่าใบประกอบวิชาชีพครูนะคะในที่นี้คุณครูได้แนบใบประกอบวิชาชีพครูไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เดี๋ยววันนี้ครูจะแนบเป็นไฟล์รูปภาพเข้าไปนะคะ กดแบบนี้นะคะแล้วกดส่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมค่ะคุณสอนเกรดอะไรนะคะคุณครูสอนม.ปลายครูก็เลือกเลือกตัวนี้เลยค่ะม.หก นะคะ สามารถเลือกได้หลายข้อนะคะคุณใช้ CANVA ทำคุณใช้ CANVA กับวิชาอะไรนะคะคุณครูก็เลือกเป็น คอมพิวเตอร์นะคะเอามีไหมวิทยาศาสตร์ ครูเลือกเป็นวิทยาศาสตร์ละกันนะคะ สามารถตอบได้หลายคำตอบนะคะคุณต้องการใช้ CANVA เพื่อการศึกษาเพื่อทำอะไรนะคะ ตอบได้เลยค่ะครูตอบผลิตสื่อการสอน เสร็จแล้วกดส่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับโดยเร็วนะคะเราก็กดดำเนินการต่อแล้วก็รอ อีเมลตอบกลับมาเท่านั้นเองนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตออกจากหน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อสลับไปให้ดูว่า ตอนนี้นะคะครูได้รับอีเมลตอบกลับเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถปลดล็อกตัวโปรได้เรียบร้อยแล้วนะคะครูสลับไปอีกอีกเมลหนึ่งนะคะที่ครูได้รับการตอบรับเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนการสมัครนะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็เพียงแต่รออีเมลตอบกลับซึ่งตอนนี้นะคะครูก็ได้รับอีเมลตอบกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากที่เดิมนะคะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการรออีเมลตอบกลับแต่เมื่อสักครู่นี้ค่ะครูใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะคะครูก็ได้รับอีเมลตอบกลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะพอเราได้รับอีเมลตอบกลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าถ้าเราเข้า CANVA for Education อีกครั้งหนึ่งนะคะหน้าตามันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ครูล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะล็อกอินเข้ามาในตัว ตัวที่ครูได้ได้ปลดตัวโปรเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเห็นว่าที่ด้านล่างตรงนี้นะคะคุณครูเราไม่มีตัวที่ติดตัวโปรแล้วเห็นไหมคะแล้วเราจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็นคลาสหรือว่าเป็นห้องเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองเรียกงานเก่าขึ้นมานะงานนี้นะคะเมื่อกี้นี้ ถ้าเราจำได้นะตัวนี้มันจะมีลายน้ำตอนนี้ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รวมทั้งการเซฟการบันทึกต่างๆนะคะ ตัวลิขสิทธิ์อะไรไม่มีแล้วนะคะ ถูกปลดไปหมดแล้วเนาะ อันนี้เราจะเห็นว่าตัว CANVA นะคะ ให้สิทธิ์เราในการการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นตัวเต็มเลยทีเดียวนะคะ และจากเดิมที่เราจะต้องมีอีเมล address เป็น .ac.th เนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็สามารถใช้อีเมลหรือว่า Gmail อื่นๆได้นะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ อยากให้คุณครูลองสมัครดูเนาะ ลองสมัครใช้งานดูนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเริ่มต้นเนาะของ CANVA for Education นะคะ ถ้าครูสามารถทำคลิปต่อๆไปเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวครูแวะเข้ามาทำอีกนะคะ ถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าคุณครูมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะเข้ามาตอบนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ